สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์สดใสนะคะ สำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูปูเช่นเคย สัปดาห์นี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะเรียนรู้เรื่องหน่วยปฐมนิเทศกันนะคะ ไว้อาทิตย์หน้าคุณครูจะสอนเรื่องของเล่นของใช้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้เราจะมาทบทวน หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน เด็กๆคนไหนจำได้บ้างไหมคะ มีใครไปท่องมาไหมเอ่ย อ่า คุณครูจะพาทบทวนก่อนนะคะ แล้วคุณครูก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปทบทวนบทเรียนกันเลยค่ะ วันอาทิตย์ Sunday วันอาทิตย์ สีแดง วันจันทร์ Monday วันจันทร์ สีเหลือง Tuesday วันอังคาร สีชมพู วันพุธ Wednesday วันพุธ สีเขียว วันพฤหัสบดี Thursday วันพฤหัสบดี สีส้ม วันศุกร์ Friday วันศุกร์ สีฟ้า วันเสาร์ Saturday วันเสาร์ สีม่วง อ่า สำหรับการทบทวน หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะ จะมี หนึ่ง วันอาทิตย์สีแดง สอง วันจันทร์สีเหลือง สาม วันอังคารสีชมพู สี่ วันพุธสีเขียว ห้า วันพฤหัสบดีสีส้ม หก วันศุกร์สีฟ้า เจ็ด วันเสาร์สีม่วงนะคะ อ่า เราก็ได้ทบทวน หนึ่งสัปดาห์มี เจ็ด วันกันไปแล้ว สำหรับวันนี้คุณครูก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง เจ็ดวันเจ็ดสี
เจ็ดวันเจ็ดสี สีมีหลากหลายสี สีสวยๆ แต่ละสีมีชื่อ สีแดง สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีส้ม สีฟ้า สีม่วง สีขาว สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีสวยๆ แม่มดน้อยชอบสีสัน จึงเก็บสีใส่ขวดแก้วไว้ บังเอิญวันทั้งเจ็ดได้แก่ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ อยู่ในปฏิทินมานานแล้ว แต่วันทั้งเจ็ดไม่เคยมีสีสันใดๆ เมื่อวันทั้งเจ็ดเห็นสีที่แม่มดใส่ขวดแก้วไว้ ก็ชอบใจ จึงร้องขอพรจากแม่มดน้อยว่า ให้แต่ละวันมีสีสวยงามบ้าง แม่มดน้อยใจดี จึงท่องคาถาให้แต่ละวัน มีสีประจำวันเหมือนสีในขวดแก้ว วันอาทิตย์ขอเป็นวันแรก แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะรุมะเล็ดเปิดเปิดปิดปิดวันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สดชื่นเป็นวันต่อมา แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะนงมะนาวยาวๆสั้นๆวันจันทร์สีเหลือง วันอังคารยิ้มแฉ่งรับพรต่อจากวันจันทร์ แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะปรางมะปริงกิ่งกิ่งก้านก้านวันอังคารสีชมพู วันพุธไม่รอช้า รับพรต่อไป แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะสาวมะเสียเคียเคียขุดขุดวันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีร่าเริงเข้าไปนั่งใกล้แม่มดน้อย แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะเขือมะขันนั่นนั่นนี่นี่วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์ค่อยๆไปนั่งใกล้ชิดแม่มดน้อย แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะเนือมะนางนั่งนั่งลุกลุกวันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสุดท้าย หัวเราะแจ่มใส ขอพรจากแม่มดน้อยบ้าง แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะเกลือมะไก่ใหม่ใหม่เก่าเก่าวันเสาร์สีม่วง วันทั้งเจ็ดขอขอบคุณแม่มดน้อยที่ให้สีสันสวยงาม ปฏิทินของแม่มดน้อยมีสีประจำวัน วันทั้งเจ็ดก็หมุนเวียนไปเยี่ยมเด็กน้อยที่เกิดใหม่ มอบสีประจำวัน เป็นของขวัญแก่เด็กทุกคน หนูหนูเกิดวันอะไร ได้สีอะไรเป็นของขวัญ
อ่าสำหรับนิทานเรื่องเจ็ดวันเจ็ดสีก็จบไปแล้วนะคะ เด็กๆคอยติดตามดูนะคะว่าสัปดาห์หน้าคุณครูจะมีหน่วยอะไรมาฝากเด็กๆ ก่อนที่คุณครูจะจากไป เด็กๆอย่าลืมกลับไปท่องหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน บ๊ายบาย